Z T V.
และตอนนี้เอก็อยู่กับผู้บริหารของ Mercedes-Benz แล้ว สวัสดีค่ะพี่ดอม
สวัสดีครับ
พี่ดอมคะต้องขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์ของบูธปีนี้เป็นยังไงคะ
จริง ๆ แล้วคอนเซปต์ของบูธเนี่ยเราเรียกเขาว่า Future for All ก็คือเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างแล้วรับทุกคนเข้ามาในเรื่องของครอบครัว คุณมีพ่อแม่แล้ว เรานึกถึงคุณตาคุณยายแล้ว เอ๊ะ ท่านจะนั่งรถเข็นมาหรือเปล่า เราก็เลยบอกว่างั้นเราทำพื้นให้มันเรียบไปหมดเลย คือทำให้เป็นที่ที่ครอบครัวมาได้
ถามถึงไฮไลท์ค่ะ คือทุกอย่างดูเป็นไฮไลท์ทุกคัน คันไหนเป็นไฮไลท์คะ
จริง ๆ แล้วแบ่งเป็น สาม กลุ่ม ไฮไลท์ที่เป็นรถไฟฟ้าก็คือเจ้า อี คิว อี เอส ยู วี ด้านหลังนี้ ตัวนี้เป็นตัว Entry ที่เราเรียกว่า Electric Art ทำราคามาน่าคบหาคือที่ สี่ล้านแปด อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นรถยนต์ดีเซล ก็คือมี C-Class กับ จี แอล ซี เนี่ยที่เป็นรถที่เราจำหน่ายแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้มีเวอร์ชันดีเซลแบบนี้ ส่วน จี แอล ซี เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราเปิดตัวด้วย Plug-in ลูกค้าบอกว่า เอ้ย ผมอยู่คอนโดอ่ะ ผมจะไปชาร์จที่ไหนล่ะ บอก อ้าว ตัวดีเซลมี แล้วสุดท้ายก็จะเป็นรถ จี แอล อี ที่เรียกว่าเป็น Facelift ออปชันทุกอย่างแทบจะเป็น S-Class แล้ว มีฟีเจอร์ครบถ้วนหมด และมีส่วนลดที่เราอยากจะขาย
ใช่เดี๋ยวละค่ะกำลังจะถามถึง Special Promotion เป็นยังไงบ้างคะ
จริง ๆ แล้ว Special Promotion เนี่ยมีให้เข้ามาปรึกษาได้เหมือนทุกปี เพราะว่าเราร่วมมือกับผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั้ง สามสิบสาม ที่ทั่วประเทศในการที่จะเข้ามาแล้ว offer ความต้องการทั้งหลายแหล่อ่ะคุณจะเอาแบบดาวน์น้อย ดาวน์ศูนย์ คุณจะเอาแบบดอกเบี้ยน้อยหรือดอกเบี้ยศูนย์ก็แวะมาดูได้ที่งาน Motor Expo นะครับ มีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวา แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆเนี่ยผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับมีรถไฮไลท์พวกนี้จอดโชว์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแวะไปกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ดอม ขอบคุณนะคะ